หน้าพรรคภูมิใจไทยก็ให้สัมภาษณ์ครับในบทบาทหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะนายอนุทินชาญวีรกูลนะพูดถึงผลการเลือกตั้งซ่อมนี่ครับ ว่ายังไงฮะ
พรรคภูมิใจไทยเนี่ย ก็อย่างน้อยก็ได้รับความเชื่อมั่นในสายตาพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเราก็ สิ่งที่เราได้ทำให้พี่น้องประชาชนก็คงจะไม่ได้มีผลต่อพี่น้องในจังหวัดกาญจนบุรีเท่านั้น แต่ก็น่าจะเป็นพี่น้องประชาชนทั่วไปนะครับ
การที่ชนะสองเขตมาเนี่ยชนะเพื่อไทยเนี่ยจะทำให้แบบว่าพรรคกระแสดีกว่าพรรคเพื่อไทยหรือเปล่า
เราก็ทำทุกพยายามทำงานให้ให้ให้มากที่สุดให้ดีที่สุดนะครับ
ตอนนี้พร้อมเลือกตั้งแล้วใช่ไหมพรรคภูมิใจไทย
พร้อมเลือกตั้งมันพร้อมมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว พร้อมมาตั้งแต่พรรคภูมิใจไทยถอนตัวจากรัฐบาล เมื่อเดือนมิถุนาแล้วนะครับ
นายกก็มีมีแนวโน้มจะยุบสภาก่อน
ก็ ยังไงก็ต้องพร้อมเพราะว่า สามสิบเอ็ด มกรานั่นคือช้าที่สุด
ครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
คำว่าเกิดขึ้นได้นี่อะไรครับพี่ไปทำให้ไม่ถึงสามสิบเอ็ดมกราคม
ก็หลายๆเรื่องเอ้ยไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังไป
ก่อนไหมมีโอกาสยุบสภาก่อน
<laughs> คือ
ทำงาน
ยุบสภาอย่างช้านะ นะอะไรก็เกิดขึ้นได้เห็นไหม
อา
เออนั่นหมายความว่าการยุบสภาเป็นอำนาจนายกไง
ค่ะ
อาจจะยุบก่อนก็ได้
อืม ซึ่งพร้อมอยู่แล้วเมื่อกี้ท่านบอก
แล้วแต่สถานการณ์
ค่ะ